แม่นไม่เคยพลาด โหรดังทำนาย ปีที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3จะส่งผลกระทบถึงเมืองไทยเราไหม ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ นับได้ว่าสถานการณ์สงครามยูเครนกับรัสเซียก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนั้นโหรลักยิ้มได้ออกมาทำนายถึงสถานการณ์สงครามโลก หลังจากที่ชาวโซเชียลได้มีคำถามว่าให้ช่วยดูเรื่องของสงครามในยุโรปหน่อย ตอนนี้ที่เยอรมนีตื่นตัวเรื่องของสงครามโลกกันเยอะมาก โดยโหรลักยิ้มได้บอกว่ามีหลายคนถามกันมาเยอะมากว่ามันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ไหม เขาจะรบกันทั่วโลกไหม คุณชอบฟังเรื่องตื่นเต้นกันเหรอ จำไว้ว่าถ้าคุณชอบดูเรื่องนี้ คุณจะทำให้หมอดูเขามาหลอกคุณได้ง่าย เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว อะไรจะเกิดก็ให้เกิด คุณอาจจะตายก่อนสงครามเกิดก็ได้ จะรู้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นการไม่ประมาทในทุกๆวันสำคัญกว่าจะไปรู้ว่ามีสงครามหรือไม่มีสงคราม แต่ในเมื่อทุกคนถามก็จะตอบให้ สงครามมีโอกาสเกิดขึ้นตามหลักโหราศาสตร์ แต่ว่าจะไม่เกิดขึ้นทั่วโลก เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ได้ เหตุผลเพราะอย่างแรกคืออาวุธยุทโธปกรณ์ อย่างที่สองคือประเทศเราเป็นประเทศที่ผลิตอาหาร ฉะนั้นการขอความร่วมมือน่าจะเป็นการขออาหารเพื่อจะไปช่วยในสงครามมากกว่า ซึ่งจริงๆมองว่าไม่ได้มีผลกระทบกับเรา เพราะเราก็ขายอาหารได้สองฝั่ง เหมือนผู้ผลิตอาวุธก็ขายได้สองฝั่ง เวลาคนยิ่งรบกันมันก็ยิ่งได้เงิน ทีนี้ในหลักกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เขาบอกว่า พระเสาร์และอังคารท่านพิปราย พักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนู พักว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศี จะเกิดความชิบหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน พระอังคารผิวพักราศีเมษ มหากษัตริย์จะเป็นเหตุแสดงผล ในเดือน9 7ค่ำ แรมพึงยนต์จะม้วยชนสิ้นชีพสังขารา พระอังคารพระองศาประมาณมกราคมปี 2568 แต่ในตัวกลอนจะแสดงในเดือน9 7ค่ำ ซึ่งเราอ่านตามนี้มันก็จะแสดงผลกลางปี 2568 โดยประมาณนะ เรื่องทำนาย ผมมองว่าเรื่องมันเกิดอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้อะไรเปลี่ยนไปเยอะแล้ว สมัยก่อนสงครามโลกต้องต้มน้ำกิน เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็น มีเครื่องกรองน้ำพกไว้ ตักจากแหล่งน้ำมากรองยังได้เลย ส่วนเรื่องดาวอังคารพักมันมีหลายส่วนที่ต้องคุยกัน เพราะดวงเมืองรัตนโกสินทร์ก็เป็นราศีเมษเช่นกัน ทีนี้ก็แปลว่าในบ้านในเมืองของเราก็ตีกันนัว ไม่ใช่แค่ในต่างประเทศนะ สงครามภายในประเทศก็มีเกณฑ์เกิดได้ ปฏิวัติก็มีเกณฑ์เกิดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ มันจะเกิดตั้งแต่กลางปี 2568 ลากไปจนถึงปี 2569 ไม่ต้องตื่นตระหนก ไม่ต้องกลัวจนเกินเหตุ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ถามเข้ามาว่า สงครามโลกจะส่งผลอย่างไรถึงบ้านของเรา โดยโหรลักยิ้มก็ได้บอกไว้ว่า ไม่น่าจะต้องเตรียมตัวครับ และมันก็จะไม่ใช่สงครามโลกในแบบที่เคยเกิดขึ้นอีกแล้ว เหตุผลเพราะว่ามันมียุทโธปกรณ์ที่จะสามารถใช้โจมตีได้โดยตรงเลย โดยไม่จำเป็นต้องตีอ้อมโลกเหมือนที่ผ่านมา เหมือนกับครั้งที่1กับครั้งที่2 ทีนี้ประเทศเล็กๆอย่างเราก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมาย ยกเว้นว่าเขาจะมายึดเพื่อเป็นแหล่งอาหารเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงทางชีวิต สงครามเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะรบกันหรือไม่รบกัน ในทุกๆ1นาทีก็จะมีคนตาย 2-3 คนเสมอ ในทุกๆวันก็จะมีคนโดนยึดบ้าน ไม่มีบ้านอยู่ ในทุกๆวันก็จะมีคนโดนยึดรถ ในทุกๆวันก็จะมีคนล้มละลาย ในทุกๆวันก็จะมีคนที่สูญเสียคนรักไป ไม่ว่าจะเป็นการจากไปของพ่อแม่ บุตรภรรยา ญาติสนิทมิตรสหาย ซึ่งก็ไม่รู้วันไหนจะถึงคิวของเรา เพราะฉะนั้นแล้วการหมุนไปของสังสารวัฏได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าอุปมาว่าตลอดระยะเวลาของการเวียนเกิด น้ำตาของเรามากกว่ามหาสมุทรทั้งสี่อีก สงครามแห่งชีวิตเกิดขึ้นทุกวันครับ พึงรู้ไว้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา แม้แต่คนรอบข้างที่เรารักหรือตัวเราเอง สุดท้ายแม้ไม่เกิดสงคราม แต่เราอาจสูญเสียตัวเราเอง หรือสูญเสียคนที่เรารักลงไปได้ในทุกๆวัน โดยอาจารย์พัฒน์โหนลักยิ้ม ทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องของสงครามโลก ทางด้านของโหรโสรจะดวนอยู่ ก็ได้มีการทำนายไว้ในเรื่องของสงครามโลก เรื่องที่ไทยต้องระวังไว้เช่นกัน โดยโหรโสรจะบอกเอาไว้ว่า สงครามจะรุนแรงกว่า เพราะไปรวมประเทศที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีกันเลย เป็นประเทศใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภาพรวมมันจะรุนแรงวุ่นวายมากกว่าปีที่มันผ่านมา จะใช้อาวุธที่รุนแรงขยายกันน่าจะทั่วโลก ทีนี้ถ้าถามว่าจะมีความขัดแย้งคู่ใหม่ เช่นสหรัฐกับจีนไหม โหรโสรจักรก็บอกว่าชื่อที่เอ่ยมาเกิดหมดนะอย่างสหรัฐจะเริ่มเร็วๆนี้เพราะว่าเริ่มขัดกันกับฝ่ายตรงข้ามและอาจจะช่วยอีกฝ่ายอันนี้ทายตามดวงนะสงครามมันเลยขยายกว้างขึ้นตามดวงคือดาวเกตซึ่งเป็นดาวเลข9สื่อถึงการต่างประเทศดาวเกตเคลื่อนไปทางขวามือเคลื่อนผ่านแต่ละราศีเลยเกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกสงครามจะขยายวงกว้างน่าจะช่วงกรกฎาคมปี 2567 ทีนี้ไทยเราต้องวางตัวเป็นกลางช่วงนั้นถือว่าสถานการณ์หมิ่นเหม่มากกลัวเราจะเข้าไปพัวพันถามว่าสงครามประเภทเชื้อโรคหรือยุทโธปกรณ์จริงๆสงครามเชื้อโรคเข้ามานานแล้วแต่คนเราอาจไม่ได้สังเกตแต่อนาคตถ้ามันปนกันเราจะได้รับผลกระทบ หากให้นอสตราดามุสเมืองไทยแนะนำสำหรับผู้นำในปี 2567 ที่ดูสถานการณ์จะรุนแรงมากซึ่งโหรโสรจักรบอกว่าตอนนี้วางตัวพอได้ก็ไม่ควรไปแสดงความคิดเห็นไปเชียร์อะไรใครเราต้องเป็นกลางไม่สนใจแต่สนใจแค่ในบ้านของเราอย่าไปยุ่งกับรอบบ้านพูดเชียร์ใครไม่ได้เชียร์ใครก็เป็นเรื่องเลยอันนี้ดูตามดาวพุธซึ่งเป็นดาวของการสื่อสารเป็นการสื่อสารและให้ความรู้ถ้าพูดออกไปเราจะกลายเป็นเชียร์อีกฝ่ายดังนั้นจึงไม่ควรพูดอันนี้คือคำเตือนเพราะเหตุการณ์มันจะย้อนกลับไปประวัติศาสตร์เช่นเราต้องยอมสิทธิ์อะไรบางอย่างหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ ซึ่งนอสตราดามุสเมืองไทยก็กล่าวตบท้ายไว้ว่าทุกครั้งที่ทายเราทายตามดวงดาวไม่เกิดก็เป็นเรื่องที่ดี สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ